สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บชาแนลคนกาฬสินธุ์นะคะ สวัสดียามเที่ยงค่ะทุกคนคะ เที่ยงเนี้ย ที่จันทบุรีอากาศดีดีค่ะทุกคนดูสิคะท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีฝนนะคะทุกคนท้องฟ้าโปร่งโล่งค่ะ แล้วก็อากาศดีดีแล้วก็ไม่ค่อยจะร้อนด้วยค่ะทุกคนวันนี้ ทั้งที่เป็นเวลาเที่ยงนะคะ ปกติเที่ยงนี้ก็จะโอ้โหอยู่ยากแล้วเนาะแต่วันเนี้ยที่นี่ที่จันทบุรีที่ป้าจุ๊บ อยู่ณเวลาเนี้ยอากาศเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเย็นสบายมีลมเอื่อยๆมีลมเอื่อยๆตลอด ทั้งวันนะคะตั้งแต่เช้ามาแต่ว่า ไม่มีฝนนะคะทุกคนแล้วก็ แดดก็จะเป็นแบบนี้ ไม่แรงค่ะทุกคนแดดไม่แรง ไม่แรงเหมือนทุกวันไม่เหมือนเมื่อ หลายๆวันที่ผ่านมา แต่ว่าช่วงบ่ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นแบบนี้ไหม เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวป้าจุ๊บจะลอง จะอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะคะว่าบรรยากาศ ช่วงบ่ายที่จันทบุรีร้อนไหมแต่ว่าตอนนี้เวลาเที่ยงกว่าที่จันทบุรีไม่ร้อนนะคะทุกคนบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ เย็นสบายค่ะ เย็นสบายค่ะ ต้นหมอกต้นไม้ก็มีให้ได้ชื่นชมบ้าง มันอยู่ในเมืองเนาะมันก็มีไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ยังพอมีให้ได้เห็นค่ะ ถ้าไปมุมโน้นมองมองไปมุมโน้นก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆ ก็มันเป็นหมู่บ้านแล้วค่ะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วเดี๋ยวคิดว่าไม่นานเขาคงจะโค่นทิ้งนะคะตัดทิ้งเพราะว่า มันต้นไม้ใหญ่ ไม่รู้เขาจะเอา ไว้ให้เป็นร่มเงาอีกกี่ปีเนาะ แต่ว่าถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันก็ ใบไม้น่ะปลิวค่ะทุกคนปลิวมาด้านเนี้ยเยอะ ด้านที่ป้าจุ๊บอยู่เนี่ยเยอะ แต่ว่ามีบ้านเข้ามาคั่นแล้วเมื่อก่อนมันไม่มีบ้านเนาะแต่ตอนนี้มีบ้านหลังเนี้ยค่ะหลังคาสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ย อาจจะทำให้การปลิวของใบไม้ฝั่งโน้นน่ะลดลงมาหน่อยค่ะทุกคน แต่ก็มีแต่ก็อาจจะไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะเที่ยงวันที่จันทบุรีก็หลายคนอาจจะสงสัยทำไมบอกป้าจุ๊บคนกาฬสินธุ์ป้าจุ๊บเป็นคนกาฬสินธุ์โดยกำเนิดค่ะทุกคนแต่ว่าป้าจุ๊บมาทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ มาทำงานอยู่ที่นี่หลายปีแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะได้กลับบ้านเกิดเมื่อไหร่เนาะ เอาเป็นว่าพร้อมแล้วป้าจุ๊บก็จะกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะคะแต่ว่าให้กลับไปตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่นั่น อ่า ไม่แน่ใจค่ะทุกคนว่า จะไปไหมเพราะว่าเราห่างมานานเนาะจากบ้านมานานนะเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว แต่ว่าความทรงจำต่างๆในวัยเด็กแล้วก็ช่วงที่เรากำลังเจริญเติบโต ไม่เลือนหายจากความทรงจำค่ะยังยังมีอยู่ตลอด เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน ขอบพระคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าจุ๊บนะคะ คอย support ให้กำลังใจกันอยู่ตลอด ขอให้ เอฟ ซี แฟนๆที่น่ารักทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิป มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ คิดอะไรก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนา ร่ำรวยเงินทองเต็มกระเป๋าฟูนๆนะคะ ล้นกระเป๋านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ